สวัสดีค่ะ อาจารย์ชัญญา ชัญญาภัค วิทยาอนุมานะคะ วันนี้อาจารย์ชัญญาจะเปิดไพ่สำหรับความรักนะคะ มาดูกันว่าความรักของในแต่ละคนแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ ระวังการพูดจาต้องถนอมน้ำใจคนรักด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนพูดตรง พูดแรง แล้วก็แบกรับภาระของตัวเองและผู้อื่นด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยวาง ช่วงนี้ระวังการแทงข้างหลัง หรือการเกิดอะไรต่างๆ โดยที่คุณไม่รับรู้ ช่วงนี้พระเกิดขึ้นหมายความว่าไม่ค่อยหวานนะคะ เมื่อจับได้ไพ่พระเนี่ย ความรักจะไม่ค่อยโรแมนติก ชัญญาจะแนะนำว่าหมั่นเติมความหวานโดยการพูดซอฟต์ๆพูดจานุ่มๆหวานๆ ความรักของคุณก็จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ระวังนะคะ รักซ้อนซ่อนรัก เห็นต้นงิ้วไหมคะ เป็นความทุกข์ทรมาน ความปวดใจ จะแยกก็แยกไปไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่แบบคาราคาซัง น้ำหนึ่งแก้วแบ่งกันดูดสองคน หมายความว่าคุณกับใครอีกคนนึงใช้ของร่วมกัน หรือเป็นบุคคลร่วมกันได้นะคะ แต่ถือว่าเป็นความทุกข์ทรมาน รักเขารักเธอรักฉัน พัวพันอีลุงตุงนางกันอยู่นะคะ โดยที่คุณเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ในช่วงนี้ ยังคงต้องพัวพันกันอยู่อีกสักพักหนึ่งเลย ยังคงคิดถึงคนรักเก่า แต่จะมีคนรักใหม่เข้ามา อาจจะเด็กกว่านะคะ หรือเป็นความรักที่สดใสกระชุ่มกระชวยเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่ง จะเจอกันจากหน้าที่การงานนะคะ แต่ในนี้ The Devil หมายถึงเห็นแล้วคุณหลงเลย แล้วมักที่จะ ลงเอยเรื่องความสัมพันธ์ทางกายก่อนที่จะดูใจกันนานกว่านี้ ความรักที่มีให้มาเนี่ย บางครั้งเหมือนกับเป็นความลุ่มหลงมากกว่าความรักที่จริงใจ ถึงแม้จะเจ็บช้ำน้ำใจกี่ครั้งก็ยังรักอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าครึ่งๆกลางๆ เห็นไหมคะ ขาเขาก็ไม่ได้พร้อมแต่เตรียมจะเตะบอลแล้ว ก็คือเขาก็ไม่รู้หรอกว่ารักครั้งนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ลงสนามแล้ว เขาก็จะต้อง go on ต่อ ความเจ็บปวดหัวใจที่ยังคงมีอยู่ ก็ยังคงบาดเจ็บอยู่ ยังคงไม่จากไปไหนนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้ อาจยังคงเศร้าใจ หรือกำลังตัดสินใจคิดไม่ตก คิดไม่ออกว่าจะอยู่หรือจะไปดี หากคุณเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำแท้งในทุกรูปแบบ ทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ตอนนี้วิบากกรรมนั้นกำลังตามมานะคะ สังเกตดูว่าวิญญาณมาล้อมแล้วก็กันความรักของคุณทุกรูปแบบ ให้คุณไปซื้อสังฆทาน แล้วก็ตั้งชื่อนามสกุลให้เด็กนะคะ สมมติจะหญิงชายก็ได้ แล้วก็อุทิศให้เขาขอขมาขออโหสิกรรม ถามว่าความรักในครั้งนี้กำลังจะดีกำลังจะดี สุดท้ายก็จับได้ว่าเขามีคนอื่น หรือแอบนอกใจเรา แต่ยังคงพูดคุยกันติดต่อเจรจากันแบบครึ่งๆกลางๆ ใครที่กำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่ก็ต้องอดทน แล้วก็อาศัยบุญกุศลเข้าช่วยค่ะ คุณเป็นคนที่มักจะใช้อำนาจข่มคู่ หรือมักที่จะ control คู่มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าขี้หึงจนเกินไป ช่วงนี้คุณก็ยังคงร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่ แต่อาจจะมีเรื่องเศร้าๆ ความเครียด แล้วก็คอยแบกรับภาระช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี แต่ความรักที่โดนล็อกล้อหมายถึงกำลังมาดีๆ สุดท้ายโดนจบยุติด้วยอะไรคะไพ่วิญญาณค่ะ 1. คุณนึกถึงอดีตคนรัก 2. วิบากกรรมจากวิญญาณ และย้อนหลังกลับไปในอดีตเคยเกี่ยวข้องเรื่องการทำแท้งมาทุกรูปแบบทำเองหรือให้ยืมเงินแนะนำพาไปส่ง โดนติดกรรมนะคะทำให้ความรักของคุณโดนล็อกล้อไปต่อยากเลยด้วยวิบากกรรม ชัญญาแนะนำซื้อสังฆทานแล้วก็ทำบุญ คุณกับคนรักอยู่ไกลกัน อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันทางเฟซ ไลน์ IG ทางโทรศัพท์ หรือทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ การที่อยู่ไกลกันนั้นอาจจะทำให้ใครบางคน มีคนเข้ามาซ้อน แต่เป็นความซ้อนที่ ยังไม่ใช่ของจริงของเขา หรือหากใครกำลังมองหาใครบางคนอยู่ เพิ่งคบเจอกันในช่วงเริ่มต้น ดูดีๆนะคะว่าเขามีใครซ้อนอยู่หรือเปล่า ความหลงพิศวาสในเรือนร่างกำลังเกิดขึ้น อาจมีปฏิสัมพันธ์กันทางกาย แล้วเพิ่งจะมารู้ว่าสุดท้ายเขามีแฟนแล้วอยู่นะคะ ระวังนะคะ คุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายทำผิดเกี่ยวข้องกับศีลธรรม โดนโกหกเจ้าชู้นอกใจ หรือตัวคุณเองก็เป็นฝ่ายร่วมมือร่วมใจในการทำผิดเช่นกัน ถ้ามีปรากฏการณ์หรือโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ย ทำผิดได้ง่ายในเรื่องความรัก หากคุณเผลอทำผิดไปเนี่ยแบกรับความทุกข์นี้อีกยาวนานหรืออีกสักพักหนึ่ง ฉะนั้นต้องระวังใครที่เข้ามาจีบ เข้ามากลับมาพูดคุยกับคุณนั้น ดูดีๆว่าเขามีรักซ้อนหรือรักสามเศร้า